สวัสดีครับ วันนี้นะครับพี่หาวจะมาแนะนำ Printer ที่อยู่ด้านหลังพี่หาวเนี่ยนะครับคือ Epson L800 ซึ่ง Printer ตัวนี้พี่หาวได้มาเป็นปีละนะครับเป็นปีแล้วประมาณปีหนึ่งแล้ว แต่ว่าพี่หาวไม่ได้ปริ้นเลยนะครับ 7-8 เดือนแรกช่วงแรกไม่ได้ปริ้นเลย เนื่องจากว่ามันมี driver เฉพาะบน Windows นะครับไม่มี driver บน Mac พี่หาวก็เลยลืมมันไปซะนะครับจากนั้นเนี่ยประมาณ 3-4 เดือนที่ผ่านมานะครับมันมี driver บน Mac แล้วพี่หาวก็เลยไปขุดมันมา แล้วก็มานั่งพิมพ์ดูเฮ้ยมันใช้ได้เว้ยนะครับก็เลยเอามาทำรีวิวให้ดู เนื่องจากว่าที่ผ่านมานะจะมีคนชอบถามพี่หาวว่า ถ้าจะเริ่มฝึกพิมพ์เนี่ยควรจะเริ่มจากตรงไหนดี ซึ่งพี่หาวก็กระกระวนใจนะครับ เพราะว่าพี่หาวคิดว่า Printer ที่ดีๆนะครับมัน ต้องลงทุนนะครับถ้าอยากจะฝึกจริงๆจังๆนะครับ เพราะว่าอย่างน้อยต้องมี 40,000 up นะครับแล้วก็ ว่ากันไปถึงแสนนะครับ ถ้าอยากจะประหยัดมากๆในการพิมพ์ไปเรื่อยๆเนี่ยก็ต้องซื้อแบบพวกตัวที่มันเป็นตลับหมึกใหญ่ๆ เวลาพิมพ์มันจะไม่ค่อยจะ รู้สึกเดือดร้อนมากนักนะครับ แต่ว่าเวลาเปลี่ยนหมึกทีก็เหนื่อยนะครับ ซึ่ง คนที่จะเริ่มต้นตรงนั้นน่ะมีน้อยนะครับ มีน้อยแล้วก็แบบ มันเหนื่อยนะเราจะยังไม่รู้ว่า อะไรจะเกิดขึ้นเราไปลงทุน 4-5 หมื่นเนี่ยนะครับ หลายๆคนก็ยัง ไม่สามารถที่จะลงทุนตรงนั้นได้ ทีนี้มันก็จะมี Printer เครื่องเล็กๆนะครับ มี Printer เครื่องเล็กๆ ซึ่ง มันก็หาซื้อได้นะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ไปหาซื้ออะไรได้ พิมพ์แรกๆอย่างมันเลยนะสนุกมากเลย ครอบครัวสุขสันต์เลยนะครับ แต่พิมพ์ไปสักระยะหนึ่งพอเริ่มเปลี่ยนตลับหมึก หมึกมันตลับเล็กมากนะครับ 12 cc 13 cc 11 cc อย่างเงี้ยนะครับ แบบ มันก็เลยจะรู้สึก เริ่มแบบเหมือนกับครอบครัวเริ่มจะ สั่นคลอนนะครับ ความสัมพันธ์นะครับ เริ่มสั่นคลอน เปลี่ยนบ่อยๆ ชักไม่ไหวแล้วนะครับ ถ้าใช้ไปเรื่อยๆ อาจจะมีการฟ้องหย่าแบ่งตลับหมึกกันไปนะครับ เพราะว่ามันต้นทุนมันสูงมากนะครับแล้วก็ปริ้นได้ในระดับหนึ่งนะครับปริ้นได้ในระดับหนึ่งมันสู้กับพวก high-end ไม่ได้ คนก็เลิกใช้กันไป แล้วก็มีหมึกแท้งเข้ามาในตลาดนะหลายๆคนก็ซื้อหมึกแท้งพี่เหายังซื้อหมึกแท้งมาเล่นเลยนะครับ สนุกสนานเฮฮากับหมึกแท้งมาก เพราะมันพิมพ์ได้กระหน่ำนะครับ แต่ถ้าจะเอามาฝึกพิมพ์ รูปถ่ายหรืออะไรเงี้ยหมึกแท้งมันไม่ตอบโจทย์นะครับ เนื่องจากว่า มันคุณภาพมันไม่ได้ คุณภาพมันได้ความนิ่งมันไม่มีนะครับ มันไม่มี กับความเสถียร เวลาเราสั่งพิมพ์ครั้งนี้พอเปลี่ยนหมึกเอ้า กระดาษนู้นกระดาษนี้มั่วไปหมดนะครับ เพราะมันไม่ได้ control มานะครับ มันไม่ control อีกอย่างนึงก็คือเลอะเทอะ หน้าตาน่าเกลียดนะครับ เวลาตั้งบนโต๊ะมันไม่ดูเราเป็นคุณชายอะนะครับ มันเหมือนว่าโอ้โห เป็นต้นตะบองเพชรอะนะครับโอ้อันนุ่งงอกนี้มาแล้วใช้ไปเรื่อยๆก็เปื่อยเจ๊งพี่หาวก็เจ๊งนะครับหมึกเลอะเทอะเนี่ยผมบ้านพี่หาวด่างเต็มไปหมดเลยนะครับ เหมือน ไปลุยสงครามคูเวตอะไรมาอย่างนั้นเลยนะครับ ทีนี้ ทาง Epson เนี่ยเขาก็เลยทำหมึกแท้งออกมานะครับ เพราะเหมือนกับว่าก็มาสู้กันนะเขาก็ทำมาอย่างเนียบเลยนะครับ ก็อย่างเห็นเนี่ยครับ เนียบเนียบมากนะครับ ตัวแท้งเขาเนียบมากแล้วทำมาอย่างดีท่อเทอร์นี่เก็บเรียบร้อยนะครับ เห็นตอนแรกบอกอุ้ยเหมาะกับ ชาติตระกูลเรามากเลยนะครับ ก็คือเอ้ยเอามาลองใช้ดูนะครับ ทีนี้ มาดูที่หมึกมันก่อนนะครับ ตัวหมึกเนี่ยนะครับมันเป็น หมึกแท้งนะครับ เวลาเติมเติมทีละเยอะๆ ตัวขวดมันเนี่ย70มิลลิลิตรนะราคา 450 บาทนะครับ สามารถเติมได้แล้วก็พิมพ์กระหน่ำอย่างที่บอกนะ ตัวหัวจุกตรงนี้มาดูนี้ เห็นไหมครับทำมาเรียบร้อยไม่ต้องไปเอา syringe ดูด แล้วก็มา ฉีดเหมือนหมึกแท้งนะครับนะเขาก็มาเรียบร้อยเลย ตัวนี้เป็น dry นะครับ เป็นแบบ drying นะครับไม่ใช่เป็นตัวเหมือนกับ pigment ของ Epson Epson ส่วนใหญ่จะเป็น pigment ใช่ไหมครับ รุ่นใหญ่ๆ ยิ่งเป็น pigment เลยนะครับ อันนี้จะเป็น dry นะครับ เดี๋ยวจะมาบอกว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ เวลาเติมหมึกนะครับ มันมีปัญหานิดนึงนะครับ ตัวหมึกจะมีโค้ดตรงนี้ตืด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 เป็นรหัสยาวเหยียดเลยนะครับ เวลาเติมหมึกเนี่ยอยู่ดีๆเนี่ยเห็นมันพร่องเหมือนหม้อน้ำรถยนต์แล้วจะไปเติมไม่ได้นะครับ เพราะมันจะไม่ recognize คือมันจะไม่จำว่าเลเวลเนี่ยอยู่ประมาณไหนนะครับ ต้องให้ driver มันเตือนว่าเออเนี่ยหมึกจะหมดแล้วนะ ซื้อหน่อยแล้วก็มาใส่ พอเราไปซื้อมาเราทำตามขั้นตอนมาแล้วเราก็ใส่ พอใส่แล้วเราต้องกรอกรหัสตรงนี้เข้าไปนะครับ เพื่อ activate หมึกเข้าไป อันนี้มันก็จะยุ่งยากนิดหนึ่งนะครับ แต่ใช้ใช้ไปมันก็ชินๆนะครับ ไม่ซีเรียสมาก ต่อมาถามว่า Quality มันเป็นยังไงนะครับให้ดูนี่เลย นี่ เป็นไงครับ เนียนเลยใช่ไหม ว้าว นะครับ น่าประทับใจนะครับ ตอนที่พี่หาวได้มาแรกๆ พี่หาวไม่มั่นใจหรอกอีกปรินเตอร์ตัวนี้ นะบอกตรงเลยนะครับ ก็คิดว่ามันคงจะงั้นๆอ่ะนะ เห็นไหม มันทำให้เราเนี่ยนะครับมีความมั่นใจในการที่จะใช้มันนะครับ ใน2แง่ก็คือ ฝึกซ้อมกับมันนะครับ แล้วก็ปริ้นได้ดีด้วยนะครับ แต่ถามว่าดีเท่าพวก pigment รุ่นใหญ่ๆเปล่าไม่ อันนี้ไม่เลยนะครับ บอกตรงๆไม่ มันได้ control ได้อะไรได้ ในความพึงพอใจระดับต้น โอเค ไม่มีปัญหานะครับ ดีกว่าพวกหมึกแท้งดีกว่าพวกปรินเตอร์รุ่นเล็กๆ ทั่วๆไปซะส่วนใหญ่ อีกอย่างหนึ่งที่มันทำไม่ได้เลยนะครับทำได้แต่ไม่ดีเลยนะครับ ก็คือพิมพ์ภาพขาวดำ อันนี้ต้องบอกนะครับ ตัวนี้ไม่ใช่ K3 เพราะฉะนั้นถ้าอยากจะพิมพ์ภาพขาวดำต้องไปซื้อรุ่นที่มันเป็น K3 คือหมึกดำสามหมึกอะไรพวกนั้นนะครับ แล้วก็ control ใหม่ แต่ตัวนี้ไม่ได้นะครับ พิมพ์พวกกระดาษเอกสารขาวดำอะไรอย่างนี้ได้ แต่ถ้าจะพิมพ์ภาพขาวดำเนียบๆมันคนละเรื่องกันนะครับ ตัวนี้ไม่เหมาะสมนะครับ มันเหมือนกับ มันเป็นรถเก๋งอ่ะจะไปทำเป็น 4 wheel มัน วิ่งไม่ได้นะครับ อันนี้ก็บอกไว้ก่อน ทีนี้อีกอันหนึ่งก็คือมัน print CD ได้ อันนี้เจ๋งมากเลยนะครับ ตัว CD เนี่ยปกติเนี่ยพี่เหาจะใช้อยู่ยี่ห้อเดียวนะคือ Verbatim Print คือใช้มาหลายยี่ห้อแล้วล่ะ แต่ว่าตัว Print เนี่ยพี่เหาแนะนำว่าใช้ Verbatim Print แล้วกัน พิมพ์บน CD สวยเลยนะ พี่เหาก็พิมพ์ให้ เวลาขายของลูกค้าอะไรเงี้ยพี่เหาก็พิมพ์นะครับ ก็คือโอเค ใช้งานได้ ความเร็วในการพิมพ์ของเครื่องนี้นะครับ ถ้าจะพิมพ์รูปเนี้ยบๆนะครับ พิมพ์รูปเนี้ยบๆแบบอย่างเงี้ยนะครับ พิมพ์เอาแบบเนี้ยบๆเลยนะ มันจะมีปัญหานิดนึง นะครับ คือถ้าเราไปใช้งานแบบที่เป็น อะไรอะ ทั่วๆไป High Speed นะครับ รูปมันจะออกมาไม่ค่อยดีนะครับ ต้องพิมพ์แบบอะไรอะ RPM หรืออย่างเงี้ยนะครับ ให้มันละเอียดนิดนึง ก็ไม่ได้ช้ามากนะครับ รับได้ โอเค ถือว่าใช้งานสำหรับ คือมันออกมาแล้วมันชื่นใจอะนะครับ ก็ไม่ได้ช้าอะไรมากนะครับ ตรงนี้ก็เลยคิดว่า ถ้าใครนะครับอยากจะเหมือนกับเริ่มต้นฝึกพิมพ์เลยนะครับ แล้วก็ไม่อยากจะเปลืองอะไรมาก อยากจะลอง control หมึก control กระดาษนี่เลย ตัวนี้ใช้ได้ แต่ถามว่า 100% มันไม่ 100% นะ มันไม่ 100% นี้ต้องบอกไว้ก่อนนะครับ แม้แต่เครื่องรุ่นใหญ่มันก็ไม่ 100% นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ พี่เหาเนี่ยติดค้างมานานนะครับ ว่าจะทำพวก วิดีโอสอนคลิปอะไรพวกนี้นะครับ เกี่ยวกับเรื่องการพิมพ์เนี่ย เพราะว่าเวลาที่พี่เหาใช้เครื่องใหญ่หรืออะไรเงี้ย คนอื่นก็ไม่ได้ใช้ตามใช่ไหมครับ เนี่ยต่อไปพี่เหาว่าจะใช้เครื่องนี้แล้วนะครับ ในการสอน เพราะมันจะง่ายนะครับ ทุกคนก็จะได้ผลใกล้เคียงกับที่พี่เหาทำแล้วก็ ไปพร้อมๆกันนะครับ ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวใช้เครื่องนี้ ทำพวกนั้นเลยแล้วกันนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้เนาะ แล้วเดี๋ยวไว้ติดตามอะไรอีกนะ เดี๋ยวพี่เหาจะ เริ่มทำเรื่องปริ้นอย่างจริงๆจังๆละจากเครื่องตัวนี้แหละนะครับ สวัสดีครับ